มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน คนไทยเตรียมตัวเผชิญลานีญายาวต่อเนื่องถึงมกราคม 2568 ฝนเพิ่มมากขึ้น อุณหภูมิลดลง 27 พฤษภาคม นายชูชาติรักจิต อธิบดีกรมชลประทาน เปิดเผยว่าตลอดช่วงฤดูแล้งที่ผ่านมา กรมชลประทานได้บริหารจัดการน้ำที่มีอยู่อย่างต่อเนื่องและจำกัดด้วยความปราณีตและรัดกุม ประกอบกับได้รับความร่วมมือจากเกษตรกรและก็ประชาชนทุกภาคส่วนที่ร่วมใจกันใช้น้ำอย่างประหยัด จึงทำให้การใช้น้ำเป็นไปตามแผนการจัดสรรน้ำที่วางไว้อย่างเพียงพอ ต่อจากนี้เป็นการบริหารจัดการน้ำฤดูฝน 67 1 พฤษภาคม ถึง 31 ตุลาคม 2567 ตามการคาดการณ์ของกรมอุตุนิยมวิทยาพบว่า สภาวะเอลนีโญในขณะนี้อ่อนกำลังลงและเปลี่ยนเข้าสู่สภาวะเป็นกลางในช่วงเดือนมิถุนายน โดยมีความน่าจะเป็น 69% ที่จะเปลี่ยนสู่สภาวะลานีญา ซึ่งจะส่งผลให้มีปริมาณฝนเพิ่มมากขึ้นในเดือนกรกฎาคมถึงกันยายน และจะคงสภาวะนี้ต่อไปจนถึงปลายปี 2567 จึงกำชับไปยังโครงการชลประทานทั่วประเทศ ให้ปฏิบัติตาม 10 มาตรการรับมือฤดูฝนในปี 2567 กำหนดอย่างเคร่งครัดพร้อมเฝ้าระวัง และติดตามสภาพอากาศจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องอย่างใกล้ชิดและต่อเนื่อง นำข้อมูลมาวิเคราะห์แล้วก็แผนการบริการจัดการน้ำให้สอดคล้องกับสถานการณ์ และอยู่ในเกณฑ์ที่กำหนด ตามที่กรมอุตุนิยมวิทยาประกาศในปีนี้ไทยเข้าสู่ฤดูฝนอย่างเป็นทางการ เมื่อวันที่ 20 พฤษภาคมที่ผ่านมาซึ่งถือว่าไม่ล่าช้าจนเกินไป เบื้องต้นคาดว่าปริมาณฝนในปี 2567 ภาพรวมจะอยู่ใกล้เคียงกับค่าปกติ หรือสูงกว่าเล็กน้อยนะคะ โดยปริมาณฝนตั้งแต่พฤษภาถึงตุลาคม จะกระจายตัวดี ยกเว้นช่วงเดือนมิถุนายนถึงกรกฎาคมที่ร่องความกดอากาศต่ำจะไปทางจีนใต้ ส่งผลให้ฝนในประเทศไทยลดลงบ้างแต่ไม่รุนแรงค่ะ และคาดการณ์ว่าจะมีพายุเข้ามาในประเทศไทย 1-2 ลูกสำหรับสถานการณ์ปรากฏการณ์ธรรมชาติของไทยในปัจจุบันเอลนีโญได้เข้าเกณฑ์ความเป็นกลางและมีแนวโน้ม ภาวะลานีญาเข้ามา คาดว่าจะอยู่จนต้นปี 2568 นะคะ แต่ว่าอย่างไรก็ตามเนื่องจากปริมาณฝนในประเทศไทยมีอีกหลายปัจจัยสนับสนุนเช่น พายุหมุนเขตร้อน แนวร่องความกดอากาศต่ำ มรสุมตะวันออกเฉียงใต้ เป็นต้น ดังนั้นกรณีจะมีฝนมากหรือน้อยนั้นทางกรมอุตุนิยมวิทยาจะแจ้งเตือนอีกครั้งค่ะ โดยร่วมกับทุกหน่วยงานเพื่อเตรียมความพร้อมรับมือสถานการณ์ที่จะเกิดขึ้น ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ